สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เพิ่นก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่นะคะ ในเรื่องที่จะดูแลการเลือกตั้งสมาชิกนะคะ วุฒิสภาในระดับจังหวัด ซึ่งก็จะจัดขึ้นในวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่ห้องนะคะ บอลรูมนะคะ AB โรงแรมยูเพลส มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการจัดอบรมพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดขึ้น ซึ่งก็มีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายประวิทย์ กรทองดี ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานี นายสมมาตร โพธิ ปลัดจังหวัดอุบลราชธานี ผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัด ผู้บริหาร คณะกรรมการประจำสถานที่เลือกตั้ง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย และกะผู้ซอยเหลือการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการการเลือกในระดับจังหวัด รวมทั้งสิ้น 141 คน ร่วมในการอบรมในเทื่อนี้ค่ะ
ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมอบรมดังกล่าวขึ้นค่ะ เพื่อให้ผู้ที่เข้าอบรมได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของกระบวนการการเลือกสมาชิกวุฒิสภา และสามารถดำเนินการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในระดับจังหวัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็เกิดผลนะคะ ตลอดจนรับฟังแนวทางในการแก้ไขปัญหาระหว่างของการดำเนินเลือกสมาชิกวุฒิสภา เพื่อให้เป็นไปตามกระบวนการและขั้นตอนการดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม และก็ชอบด้วยกฎหมายค่ะ ด้วยพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา พุทธศักราช 2567 ค่ะ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2567 และคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้มีการกำหนดมื้อค่ะ เลือกระดับอำเภอในวันที่ 9 มิถุนายน เลือกระดับจังหวัดนะคะ ก็คือวันที่ 16 มิถุนายน และเลือกระดับประเทศค่ะ ในวันที่ 26 มิถุนายน โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ สิมีการดำเนินการให้มีการเลือกกันเองของผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา เพื่อให้ได้สมาชิกวุฒิสภาจำนวน 200 คนนะคะ โดยทางจังหวัดอุบลราชธานี มีผู้สมัครวุฒิสภาที่ผ่านเข้ารอบการคัดเลือกระดับจังหวัดนะคะ ทั้งเบิด 228 คน และสิมีการดำเนินการส่งมอบอุปกรณ์ในการจัดเลือกตั้งในห้วงของวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ในช่วงของเวลา 10 โมงที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ซึ่งก็เป็นหม่องนะคะ สถานที่จัดเลือกตั้งในระดับจังหวัดค่ะ